อ่ะแล้วทีนี้จะไปชมบ้านรอบรอบตัวบ้านเลยนะ
เอออ่ะชมหน่อยชมหน่อย้
โอ หลังใหญ่กว่าทุกหลังที่ผ่านมา
เดี๋ยวพาพี่บ่าว
อืม ใหญ่กว่าทุกหลังที่เราท
พาพี่บ่าวนะท่านมา
เออ
ำแล้วก็พี่บ่าว
มาดู
อ่ะ
ใช้เหล็กเยอะกว่าทุกหลังที่เราทำ
เออ เออเฮ้ย
บ้านหลังนี้นะทุกท่านก็สร้างมาด้วย
เจ๋วเนาะ เออ
ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก
ตุโลกเนาะ
แล้วก็เหล็กจากเฮียปิงอันนี้เฮียปิงส่งเหล็กมาพิเศษเลยนะ
อ๋อ ส่งมาเพิ่มอีกใช่ไหม
ส่งเพิ่มเขาใช้มาแล้ว
ส่งมา เหล็กตัวนี้เนี่ย
เออ
สี่สิบเส้น
โอ้
แล้วก็เหล็กเหล็กแปรอีกสามสิบเส้น
เออเออ
ที่ส่งมาใหม่นะ
อ่า
ที่เป็นเหล็กอย่างดีไม่ได้ตกเกรดไม่ได้มีตำหนิเลยนะ
โอ้
ไม่ได้เบี้ยวไม่ได้อะไรนะ
อืม
นี่เห็นไหมเหล็กเนี้ยไม่มีตกเกรดเลยนะ
อืม
แบบของดีเลยนะ
อืม
ส่งมาโดยเฉพาะบ้านหลังนี้เลย เออ
เจ๋วเลย โอ้ขอบคุณเฮียปิงเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไม่เหลือเลยนะพี่บ่าวพอดีเป๊ะเลยนะ
หลังนี้บอก
อ่าหน้าเหลืออยู่เส้นหนึ่ง
เออ
เหล็ก แล้วก็เหล็กเสาเจ็ดเส้น
เออ
เหล็กที่นำมาจากบ้านอีก ทำถักถักคานอีกสามสิบเส้น
อ๋อ
เหล็กตัวนั้นสี่สิบ โอ้ หลายเส้นนะ
เออโอ้เปลืองรู้หลังใหญ่เนาะใหญ่พอสมควรนี่นะ ใหญ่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 
อืม
อันนี้ก็สไลด์ได้ใช่ไหมสไลด์ได้เลื่อนได้
บานสไลด์
อืม
เอาสไลด์โชว์ก่อน
อืม
เอ้พี่บ่าว
เจ้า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 
เอ้สลับสี
อ่า
เออ
ตัดกัน เออ
เอา
เออเจ้าเจ้า
ได้เนาะ
โอ้
อ่า
อืม
บานสไลด์
นี่มีแผนสมมติอะไรสมมติอะไรมีแผนจัง
สูงมอบยังไม่รู้เลยว่าพ่อจะรื้อบ้านหลังเก่าก่อน
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวจะว่าชีรื้อพรุ่งนี้
อ๋อ
รื้อบ้านหลังเก่านะ
โอ
วันนี้เดี๋ยวต่อสายปั๊มน้ำต่อเข้าห้องน้ำให้มันเรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้ก็รื้อ
้ อืม ก่อนไม่นานไม่นานเนาะ
ฮะ
มีแผนโครงการต่อไปเปล่า
บ้านลุงเลื่อน
โรงเลื่อน
อ่าเสร็จเสร็จจากนี้จะเป็นบ้านลุงเลื่อน
ทำไมใช่ไหม
น่าจะทำใหม่เดี๋ยวดูงบดูอะไรอีกทีหนึ่งก่อน
อ๋อ
ประสาน
อยู่ไหนอยู่ไกลเปล่า
บ้านลุงเลื่อนก็อยู่ในบ้านโพธิแล้วไง
ลุงเลื่อน
เออบ้านลุงไก่นะ
ลุงเลียน อ๋อลุงใกล้
ลุงไก่กวาดวัดนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
อืม
นั่นแหละ
ที่ที่ทำห้องน้ำก่อนใช่ไหม
อ่าทำห้องน้ำให้ให้แกแล้วแต่ว่าบ้านแกเนี่ยมันมันมันเป็นบ้านโบราณ
บ้านไม้
บ้านน่าจะบ้านตั้งแต่สมัยพ่อพ่อแม่แกอยู่ อืมแล้วแกอายุแกจะจะเจ็ดสิบแล้วตอนเนี้ยที่ดูตั้งแต่แกตั้งแต่พ่อแม่เขาเกิด
อืม ทำบ้านให้แกเนาะ
เออ
แก
มันปวกกินหมดแล้วแล้วก็พายุเอาไปรอบนึงแล้วเขาก็ซ่อมหลังคาที่มันพายุเอาไปแล้วมันมันเอียงแล้ว
เออ ถ้าทำเกมต้องทำใหญ่มากทำเล็กแบบพวกแกก็ฮะก็ให้แกพออยู่ไอ้นอน
เออถ้าถ้าทำของแกนี่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้เพราะแกอยู่คนเดียว
เพราะว่าแกก็อายุอายุเยอะด้วย
ไม่มีลูกหลานด้วย
<laughs> เออพูดจริงเถอะ
เออ
อายุแกเยอะด้วย <laughs> ไม่ล่ะก็
ขอให้ได้หลบแดดหลบฝน
ลูกหลาน อืมใช่
เพราะว่าผมขึ้นไปดูเนี่ยคือมันรั่วหมดบ้านแกมันรั่วหมด
อ่า อ่า
เออแกแล้วแกไม่ได้มีรายได้อะไรแกก็ไปกวาดแต่วัดนะแกก็ไม่มีเงินไปซื้อเปลี่ยน
อืม อืมเป็นไม้เนาะเป็น
เออมีหลังคาปลิวไปสองสองแผ่นเขาทางการมาช่วย
เออ
เออสองแผ่นนั่นแหละที่เหลือก็รั่วหมด
เออเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
เดี๋ยวมาร่วมงานด้วย
เออเอา
งานนี้ก็ถือให้ในจัดการ แต่สวยงามนะผ่านผ่าน
โชว์โชว์โชว์ฝีมือว่างั้นเออปล่อยปล่อยปล่อยโอกาสให้โชว์ฝีมือ
ผ่านผ่านผ่าน เออปล่อยให้ทำงาน
นี่นะ
จัดเต็มนะครับผม
คือคือต้องขอบคุณพี่บ่าวนะที่สอนไฟซึ่งตอนแรกผมว่าจะรอพี่บ่าวมาก่อนก็เลยลองทำด้วยตัวเองดูก่อน
อืม เออนี่ มันก็ต้องสอนมันต้องทำงี้ทำเป็นไม่ว่างไม่ว่างก็ให้ลองทำดูนะมันทำได้ไงมันทำจะรู้เหรอ
เออ
มันก็
ก็
เดี๋ยวเป็นหมดทุกอย่างแหละ
ไปไปมามาก็ลองต่อเออมันก็มันก็ไม่ได้ยากอะไร
ไม่ยากเออ
เออจำเอาจากที่เจ้าบอกบ้าน
เออ
น้องอาร์มมาแหละเออก็เลยอาจำตรงนั้นมาอย่างนี้อย่างนี้โอเค
เออ ไม่มีอะไรแค่ปลั๊กสวิตช์หลอดเสียงไม่มีอะไรล่ะใช่ไหมล่ะ
ก็ นี่นะพี่บ่าวปล่อยให้โชว์ฝีมือหนึ่งหลังไปก่อน
เออเดี๋ยวงานหน้าค่อยงานค่อยลุยเดี๋ยวลุยช่วยงานหน้า
เออ
เอฟ ซี กลัวทิ้งไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งยังจะไม่ทิ้งนะ
มันเราอยู่ไกลกันไม่มันไม่ว่างผมก็เห็นอยู่พี่บ่าวแกไถนาทุกวัน
โอ้ยทิ้งเออคือ คือว่าผม ผมไปสายนอนเดียวพูดจริงสายสายสายนอนเดียว ปกติผมก็ไปไม่ไม่ป่าที่โคกผม
เออ
เออเข้าป่าเขาดงไปก็จะว่าแหละ
งานจิตอาสาเราว่างเราก็มาทำ
เออ ใช่
เออว่างๆก็ให้มาทำ
เออ
อืม
ต้องพร้อมนะพร้อมร่างกายพร้อมใจใช่ไหมล่ะมันทำแต่ว่าคือทิ้งไม่ทิ้งหรอกทิ้งได้ล่ะ
เออ
ก็อยู่
ว่างๆเราก็ไป
เออ
ไม่ว่างช่วงนี้ทำไร่ไถนาก็
อ่าเนี่ย
ไถนาก่อน
เสร็จแล้วละเสร็จแล้ววัน
เพราะว่าผมไม่ได้ไถนาผมไม่ได้ทำนา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จไปหมดแล้วนะ
เออ
เป็นนี่
เดี๋ยวหลังต่อไปหลังต่อไป
รองาน โอเค
ว่างว่างค่อยไป
เออเดี๋ยว
เออ
แจ้งด้วยเดี๋ยว จะเตือนด้วย
เดินไปเดินไปหลังต่อไป
อืมนะครับผม
อยู่มอแมะด้วยกัน
เอฟ ซีกลัว เอฟ ซี กลัวทิ้ง
เออไม่ต้องกลัว
โอ้ จะทิ้งไปไหนล่ะ
ไปไหนเราอยู่ด้วยกัน
บ้านจะย่อทิ้งไปไหน ทิ้งไปไหนก็ไม่พ้นหรอก
เออ
บางครั้งอาจจะไม่ได้คุยบ้างเพราะว่าอารมณ์แปรปรวนบางอารมณ์แปรปรวน
อืมอารมณ์แปรปรวนทะเลาะกับน้องสาวหรือเปล่า
เออมันมีหมดทุกอย่างเลยเห็นไหมล่ะเออมันพูดไม่ได้ของพวกนี้มันก็เรื่องส่วนตัวใช่ไหมล่ะ
เออ
โอเคนะผมก็มาชมบ้าน แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ ก็ถือว่าใหญ่โตกว่าทุกหลังนะ เอฟ ซี
เฮ้ยใหญ่กว่าทุกหลังเลยบ่
เออเพราะว่าดูใหญ่กว่า
บ่
ดูกว้างกว่า
ดูใหญ่กว้างกว่าบ่
อืมอืม
ไอ้หลังบ้านแม่รัดเราเท่านี้ไหม
มีรถไหน
ไม่น่าจะซอยอะ จะลืมหรือเปล่าบ้านผู้ทองเนี่ย
เด็ด บ้านจะมาทรงทรงมาแคบไหม
เท่านี้ไม่ใช่เหรอบ้านแม่รัดนะ
แต่ เท่าเท่าเท่าอย่างแต่ว่ามันมัน
เล็กกว่านี้
มันทรงทรงมันดูทรงแคบๆอะทรงนี้ ทรงนี้มันดูทรงกว้างทรงใหญ่กว่า
อันนี้กว้างกว่าบ่
ผมดูนะดูดูตานะ
อันนี้จากจากนี้มานี่เนี่ยหกเมตร
เออมัน
แล้วก็จากจากนี่ไปมุกหน้าเนี่ยสองเมตรห้าสิบรวมชายคาเป็นสามเมตร
อืมแต่เขาจะไม่ได้ดูดูแคบๆเลยไม่ได้ซอย
ของแม่เล็กเขาไม่ได้มุกหน้ายาวแบบนี้ของแม่เล็ก
ผมมุกหลัง
มีอ๋อหลังและหลังเนาะครัวเนาะ
เออมุกหลังดูมุกหน้ามันดูกว้างดู
ดูดูใหญ่กว่า
ดูพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าไง
เออ
นะ
เออ
เอออ่ะโอเคนะครับผม
มุกหน้าคนละแบบ
ลองไปดูข้างหน้าแบบสวยๆสิ
ไป อืมเนี่ยเนี่ย
อืม
ดูร้านเนี่ยดูร้านดูร้านเนี่ย อืมอุบานดีกว่า
เนาะ
อุบานว่ะ
อืม
อ่า เนี่ยเจอเนาะ ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเลยบ่
อืมไอ้แผ่นนั้นเปลืองแผ่นปูพื้นนี่
แผ่นปูพื้นโอ้ใช้เยอะเลยนะ
เปลืองป่ะ
เฉพาะปูพื้นเนี่ยหมดไปหมื่นกว่าบาท
เออ ถ้าเทสิแพ็คอ่ะ
ฮะ
สิแพ็คมันถึงหมื่นเนาะ
ไม่แน่ใจ
ถึง
อืม
มันสามคิว คิวก็อะไร สี่พันห้าพัน
ช่างมาประเมินเลยนะ
เออ
ช่างทำบ้านมาประเมิน
เออ
หลังนี้สมมุติเหมาทำทั้งค่าแรงค่าของ
อืม
สี่แสน
สี่แสน
เออ
โอ้จ่ายแล้ว
สี่แสนสี่แสนนิด
อืม
ๆเบ็ดเสร็จแบบนี้เลยนะ
มันตรงโน้นแหละโน้นราคาโน้นแหละ
สี่แสนก็บอกงี้โอ้
อืม
สี่แสนเลยเหรอ
เออ
รวมทั้งค่าของแล้วก็ค่าช่างสมมติว่าเขาเหมาขายเป็นหลังอะนะ
ค่าจ้างอืม อืม
อ่าประมาณนี้สี่แสนคือตามตาม
พี่บ่าวจะเห็นไหมข้างไทยฟู้ดยังไม่ใหญ่เท่านี้ตั้งเจ็ดแสน
ใช่
เห็นไหมข้างไทยพุทธเจ็ดแสนนั่นน่ะ
อืม
เล็กกว่านี้อีก <laughs> แต่ว่าของเขาแบบตีฝ้า
อืม
ตีฝ้าแล้วก็แบบประดับไฟประดับอะไรฝ้าหลุม
อืม
อืมเจ็ดแสนอันนี้ถ้าเสริมไปหน่อยนึงก็อัพราคาเท่าๆนั้นเลย
อืมอืมโอเค
เสริม ฝ้าหลุมเสริมอะไรเข้าไปนี่ก็โอเคอยู่
อืม โอเคเนาะก็ขอบคุณพี่จีดีเนาะ
ใช่ขอบคุณ
ที่เมตตาเด็กๆครอบครัวของน้องน้องกิ๊บนะ
อ่า
โอเคนะผมก็ดีใจด้วยนะครับไม่พี่นะ อ่ะโอเค
ครับผมก็
ผมผมกลับบ้านข้าวต่อ
โอเคขอบคุณพี่บ่าวที่มาให้ความมั่นใจเรื่องไฟ
โอเคมั่นใจชัวร์รับเส้นไม่ผ่านไม่มีปัญหา
อ่า
พี่บ่าว
นะ
กลับไปไหนหาเห็ด
บานข้าวก่อนมาข้าวช่วยพี่พี่ชายก่อน
เอาไปหว่านข้าวต่อ
วันนี้เหรอ
อืม ไม่รู้ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
เพราะว่าไม่